สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความระทึกขวัญกับช่องคืนหนึ่งมีผีอีกครั้งนะครับ คืนนี้ผมมีเรื่องราวที่ต้องบอกว่า ใกล้ตัวพวกเรามากที่สุดเรื่องหนึ่ง ใครที่ชอบดูหนังรอบดึก ใครที่ชอบความเงียบสงบของโรงหนังเก่าๆ หรือคู่รักคู่ไหนที่ชอบไปนั่งสวีทกันตรงมุมมืดๆ ฟังเรื่องนี้จบแล้ว คุณอาจจะต้องเช็คให้ดีก่อนนะครับ ว่าที่นั่งข้างๆ หรือบนไหล่ของคุณ มีใครจับจองอยู่หรือเปล่า ก่อนจะไปเริ่มเรื่องราวสยองขวัญในคืนนี้ ผมฝากคุณผู้ฟังช่วยกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และจะได้ไม่พลาดเรื่องหลอนๆในคืนต่อๆไปด้วยนะครับ เอาละครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ปรับไฟในห้องให้สลัว แล้วมาฟังเรื่องนี้ไปพร้อมกันครับ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงของคุณหนุ่มครับ นามสมมุติครับ เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นาน ย้อนกลับไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานี่เอง คุณหนุ่มกับแฟนสาว ชื่อคุณปลา ทั้งคู่เป็นคู่รักวัยรุ่นที่ชอบดูหนังมากครับ โดยเฉพาะหนังแนวสยองขวัญ ระทึกขวัญ ถ้ามีเรื่องไหนเข้าใหม่ต้องพากันไปดูตลอด วันนั้นเป็นวันศุกร์ครับ พอเลิกงานเลิกเรียนทั้งคู่ก็นัดเจอกัน แต่ด้วยความที่วันนั้นรถติดมาก กว่าจะทำธุระเสร็จกินข้าวเสร็จ ก็ปาเข้าไปเกิดสี่ทุ่มแล้ว ทีนี้มันมีหนังผีเรื่องหนึ่งที่ทั้งคู่ตั้งใจจะดู แต่มันเหลือรอบฉายแค่น้อยเต็มที คุณหนุ่มเลยเช็คในแอป แล้วเจอว่ามีโรงหนังเก่าแก่แห่งหนึ่งย่านชานเมือง ที่ยังมีรอบฉายรอบดึกอยู่ คือรอบห้าทุ่มครึ่ง คุณผู้ฟังพอนึกภาพย่านชานเมืองออกใช่ไหมครับ แถวนั้นจะมีห้างเก่าๆ หรือโรงหนัง stand alone ที่เปิดมานานหลายสิบปี สภาพก็จะดูวินเทจหน่อยๆ ไม่ได้หรูหราทันสมัยเหมือนโรงหนังในเมือง คุณหนุ่มเล่าว่าพอขับรถไปถึง ลานจอดรถนี่โล่งมากครับ แทบจะไม่มีรถเลย มีแค่รถพนักงานไม่กี่คัน กับรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่มุมมืดๆสองสามคัน บรรยากาศมันเงียบวังเวงตั้งแต่ยังไม่เข้าโรงเลยครับ ตัวอาคารโรงหนังเป็นตึกเก่า สีซีดๆ ไฟนีออนที่ป้ายชื่อโรงหนังก็ติดติดดับดับๆ เหมือนในหนังผีไม่มีผิด คุณปลาแฟนสาวก็เริ่มทักแล้วว่า หนุ่ม แน่ใจนะ จะดูที่นี่ บรรยากาศมันดูน่ากลัวแปลกๆนะ แต่คุณหนุ่มก็บอกว่าเอาน่ามาถึงแล้วรอบสุดท้ายด้วยเดี๋ยวอดดู พอเดินเข้าไปในล็อบบี้ ข้างในเงียบกริบ แอร์เย็นเฉียบจนขนลุก กลิ่นข้างในมันเป็นเอกลักษณ์มากครับคุณผู้ฟัง กลิ่นพรมเก่าๆ อับๆ ผสมกับกลิ่นป๊อปคอร์นจางๆ ที่ค้างคืน พนักงานขายตั๋วมีอยู่นั่งง่วงๆอยู่คนเดียว คุณหนุ่มก็เดินไปซื้อตั๋ว พนักงานมองหน้าแล้วถามย้ำว่า ดูรอบนี้แน่เหรอครับ ทั้งโรงตอนนี้มีแค่พี่สองคนนะ
ตอนนั้นคุณหนุ่มกลับรู้สึกดีใจครับ คิดว่า เฮ้ย เจ๋งว่ะ เหมือนเหมาโรงดูเลย ก็เลยเลือกที่นั่งแบบปกติไปก่อน แถวกลางๆ กะว่าเดี๋ยวเข้าไปค่อยขยับขยาย ซื้อน้ำอัดลมแก้วใหญ่ ซื้อขนมเสร็จสรรพ ก็พากันเดินขึ้นบันไดเลื่อนที่ปิดเครื่องไว้ ต้องเดินเท้าขึ้นไปเอง เสียงฝีเท้ากระทบพื้นกระเบื้องยางดังก้องไปทั่วทางเดินที่มืดสลัว แค่ทางเดินเข้าโรงก็ทำเอาคุณปลาเกาะแขนคุณหนุ่มแน่นแล้วครับ พอพนักงานฉีกตั๋วแล้วเปิดประตูโรงหนังให้ ลมเย็นเยือกจากข้างในพัดวูบออกมาประทะหน้าเลยครับ ข้างในมืดมาก มีแค่ไฟสลัวๆตรงทางเดิน คุณหนุ่มจูงมือคุณปลาเดินเข้าไป สายตากวาดมองไปรอบๆโรงหนังขนาดใหญ่ ที่เก้าอี้ว่างเปล่าทุกที่นั่ง มันว่างจริงๆครับ ไม่มีคนเลยแม้แต่คนเดียว มีแค่จอภาพยนตร์ขนาดยักษ์ที่กำลังฉายโฆษณาเงียบๆอยู่ ทั้งคู่เดินไปนั่งที่ที่จองไว้ตอนแรก แต่พอนั่งไปได้สักพัก ระหว่างรอหนังฉาย คุณหนุ่มก็เริ่มรู้สึกว่าที่นั่งตรงนี้มันโล่งเกินไป มันรู้สึกโหวงๆ เหมือนมีสายตาจากความมืดรอบทิศทางจ้องมองมา ยิ่งเป็นโรงหนังเก่า เพดานมันสูงมาก เสียงก้องสะท้อนแปลกๆ คุณหนุ่มเลยหันไปกระซิบกับคุณปลาว่า ปลา คนไม่มีเลย เราย้ายไปนั่งข้างบนไหม ไปนั่ง Honeymoon Seat กัน สบายกว่าเยอะ คุณปลาก็เอออ่อด้วย เพราะเธอก็กลัวไม่อยากนั่งตรงกลางโล่งๆแบบนี้ ทั้งคู่เลยตัดสินใจลุกจากที่นั่งเดิม เดินไต่บันไดขึ้นไปชั้นบนสุดครับ ตรงโซนที่นั่งพิเศษหรือ Honeymoon Seat ซึ่งเป็นเก้าอี้คู่ นุ่มกว่า กว้างกว่า และมีความเป็นส่วนตัวมากกว่า แต่ประเด็นคือ คุณหนุ่มเลือกที่นั่งมุมสุดเลยครับ แถวบนสุด ชิดริมกำแพงฝั่งขวา ซึ่งเป็นมุมที่มืดที่สุดในโรงหนัง เรียกว่าแสงจากจอหนังแทบจะส่องมาไม่ถึงตรงนั้นเลย คุณหนุ่มคิดว่าโรแมนติกดี จะได้นั่งดูกับแฟนแบบเงียบๆ ไม่ต้องมีใครมารบกวน
พอนั่งลงปุ๊บ หนังตัวอย่างก็จบพอดี ไฟในโรงดับวูบลง เหลือแค่ความมืดมิดกับแสงกระพริบจากหน้าจอ บรรยากาศตอนนั้นมันกดดันอย่างบอกไม่ถูกครับ ความเงียบของโรงหนังที่ไม่มีคนอื่นเลย มันทำให้ได้ยินเสียงเครื่องฉายหนังทำงานหึ่มๆเบาๆอยู่ข้างหลัง และเสียงแอร์ที่ดังฟู่ๆตลอดเวลา หนังเริ่มฉาย เป็นหนังผีที่ซาวเสียงดังตุ้งแช่ทำเอาสะดุ้งเป็นพักๆ คุณปลาเริ่มกลัวจนต้องขยับตัวเข้ามากอดแขนคุณหนุ่มเอาไว้แน่น ส่วนคุณหนุ่มก็นั่งดูไป จิบน้ำอัดลมไปเพลินๆ แต่แล้วความผิดปกติแรกก็เริ่มขึ้นครับ ผ่านไปได้ประมาณครึ่งเรื่อง หนังกำลังเข้าสู่ช่วงพีค บรรยากาศในหนังตึงเครียดสุดๆ จังหวะนั้นเอง คุณหนุ่มเริ่มรู้สึกแปลกๆ ที่บ่าข้างขวาครับ ข้างขวาคือข้างที่ติดกับกำแพง ส่วนคุณปลาเธอนั่งอยู่ข้างซ้ายของคุณหนุ่ม ความรู้สึกแรกมันเหมือนมีอะไรหนักๆ มากดลงที่ไหล่เบาๆ เหมือนเวลาเรานั่งรถแล้วเพื่อนง่วงนอนเอาคางมาเกยไหล่เรานะครับ คุณหนุ่มแกก็ชะงักนิดหนึ่งหันไปมองทางขวาก็ไม่มีอะไร มีแค่ความมืดกับกำแพงบุพรมเก่าๆ แกก็คิดว่าสงสัยตัวเองจะเกร็งหรือนั่งท่าเดิมนานไปหน่อย เลยขยับคอหมุนไหล่แก้เมื่อย แล้วดูหนังต่อ ผ่านไปไม่ถึง ห้า นาที อาการหนักบ่ามันกลับมาอีกครับ คราวนี้ชัดกว่าเดิม มันไม่ใช่แค่หนักแล้ว แต่มันมีความรู้สึกเย็นวาบ แผ่ซ่านลงมาที่ต้นคอ เหมือนมีก้อนน้ำแข็งห่อผ้ามาวางทับไว้ ขนแขนคุณหนุ่มนี่ลุกซู่เลยครับ แต่ด้วยความเป็นผู้ชาย แล้วก็ไม่อยากให้แฟนกลัว แกเลยพยายามทำใจดีสู้เสือ คิดในใจว่าแอร์มันคงตกใส่ตรงนี้พอดีละมั้ง แต่สิ่งที่ทำให้คุณหนุ่มเริ่มนั่งไม่ติด คือสัมผัสนั้นมันเริ่มมีการเคลื่อนไหวครับ คุณผู้ฟังลองจินตนาการตามนะครับ น้ำหนักที่กดลงมา มันค่อยๆขยับ ถูไปมาเบาๆบนหัวไหล่ เหมือนมีคนเอาคางถูไถออดอ้อน เสียงเสียดสีกับเสื้อยืดดังเบาๆข้างหู
คุณหนุ่มเริ่มเหงื่อแตกพลัก ทั้งที่แอร์เย็นเจี๊ยบ แกค่อยๆเหลือบตามองไปทางขวาอีกรอบ ห่างตาแกเหมือนเห็นเงาตะคุ่ม เป็นก้อนดำๆลอยอยู่เหนือไหล่ตัวเอง แต่พอหันควับไปมองตรงๆ ก็ว่างเปล่า ตอนนั้นคุณหนุ่มเริ่มใจเสียแล้วครับ แกหันไปมองหน้าคุณปลา กะจะชวนกลับบ้าน ไม่ดงไม่ดูมันแล้ว แต่แกเห็นคุณปลานั่งตัวแข็งทื่อ ตามองตรงไปทางหน้า แต่ไม่ได้มองจอหนังนะครับ เธอกำลังก้มหน้ามองลงไปที่แก้วน้ำอัดลมในมือตัวเอง ที่วางอยู่บนตัก คุณหนุ่มสะกิดแขนแฟน ปลา ปลา เป็นไรหรือเปล่า คุณปลาไม่ตอบครับ ตัวเธอสั่นเทาเหมือนลูกนกตกน้ำ มือที่จับแก้วน้ำสั่นจนน้ำแข็งกระทบกันดัง บรรยากาศตอนนั้นคือถึงขีดสุดแล้วครับ หนังในจอก็กรีดร้องเสียงดัง แต่คุณหนุ่มไม่ได้สนใจหนังแล้ว ความสนใจทั้งหมดไปอยู่ที่แฟนสาวที่นั่งแข็งทื่อ กับความหนักอึ้งที่กดทับบ่าขวาจนเริ่มปวดร้าว จู่ๆคุณหนุ่มก็ได้ยินเสียง แพลบ แพลบ เสียงเหมือนหมาเลียน้ำ ดังอยู่ข้างหูขวาตัวเอง ชัดมาก พร้อมกับความรู้สึกเปียกแฉะ ที่ค่อยๆไล่จากต้นคอ ลากยาวขึ้นมาที่แก้ม สัมผัสมันสาก แต่ลื่น เย็นเยือกเหมือนเนื้อสดแช่เย็น วินาทีนั้น คุณปลากรีดร้องออกมาสุดเสียง เสียงกรีดร้องของเธอดังลั่นโรงหนัง กลบเสียงหนังจนหมด คุณหนุ่มตกใจสุดขีด หันไปเขย่าตัวแฟน ปลา เป็นไร เห็นอะไร คุณปลาหน้าซีดเผือด ชี้มือสั่นระริกไปที่แก้วน้ำอัดลมในมือ แล้วร้องไห้โฮออกมา หนุ่ม บนไหลบนไหลหนุ่ม คุณหนุ่มก้มลงไปมองที่แก้วน้ำอัดลมตามที่แฟนชี้ แสงไฟวูบวาบจากจอหนังส่องกระทบลงมาที่ฝาพลาสติกใสของแก้วน้ำและน้ำสีดำที่อยู่ข้างใน ภาพที่สะท้อนอยู่ในนั้นทำให้หัวใจคุณหนุ่มแทบหยุดเต้น
ในเงาสะท้อน บนบ่าขวาของเขา มีหัวของผู้หญิงคนหนึ่งวางเกยอยู่ แต่ไม่ใช่หัวคนปกติครับ มันเป็นหัวที่ผมยาวรุงรัง ปิดหน้าปิดตา ผิวซีดจนเขียวคล้ำ และที่น่าสยดสยองที่สุดคือ ปากของเธอกำลังฉีกยิ้มกว้างจนเห็นฟันดำๆ และมีลิ้นที่ยาวผิดมนุษย์ ลิ้นสีแดงคล้ำนั่นกำลังตวัดเลียแก้มของคุณหนุ่มในเงาสะท้อนอย่างหิวกระหาย แผลบ แผลบ ภาพในเงาสะท้อนตัดกับความเป็นจริงที่คุณหนุ่มมองไม่เห็นอะไรเลยด้วยตาเปล่า แต่น้ำหนักความเปียกชื้นบนแก้มคือของจริง เฮ้ย คุณหนุ่มตะโกนลั่นสะบัดตัวสุดแรงแล้วกระชากแขนคุณปลา ปลา วิ่ง ออกไป ทั้งคู่ทิ้งข้าวของทุกอย่าง วิ่งล้มลุกคลุกคลานลงจากชั้น Honeymoon Seat วิ่งแบบไม่คิดชีวิต ท่ามกลางความมืด เสียงหัวเราะแหลมสูงดังไล่หลังตามมา ฮิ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 ก้องไปทั่วโรงหนัง ทั้งคู่วิ่งลงมาถึงล็อบบี้ด้วยสภาพหอบตัวโยน หน้าตาตื่นตระหนก พนักงานขายตั๋วคนเดิมเงยหน้าขึ้นมามองด้วยสายตาเรียบเฉย แล้วพูดขึ้นเบาๆว่า บอกแล้วไงครับ ว่าโรงนี้ที่นั่งมุมนั้น เขาหวง คุณหนุ่มไม่รอฟังคำอธิบาย รีบพาคุณปลาขึ้นรถขับออกจากที่นั่นทันที คืนนั้นทั้งคู่จับไข้หัวโกรน ไม่กล้าปิดไฟนอนไปหลายวัน และตั้งแต่นั้นมาไม่ว่าโรงหนังจะคนแน่นแค่ไหน พวกเขาก็ไม่เคยคิดจะไปนั่ง Honeymoon Seat หรือที่นั่งมุมอับลับตาคนอีกเลย เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวในคืนนี้ น่าขนลุกไหมครับ เรื่องนี้สอนให้เรารู้เลยนะครับว่า บางครั้งความเป็นส่วนตัวที่เราโหยหา อาจจะเป็นสิ่งวิญญาณบางตนต้องการเหมือนกัน การที่เราเข้าไปอยู่ในที่มืดๆ มุมอับๆ เพียงลำพัง อาจจะเป็นการเชื้อเชิญให้ใครบางคนมาร่วมวงโดยไม่รู้ตัว ก่อนจะจากกันคืนนี้ ลองหันไปมองกระจก หรือเงาสะท้อนในหน้าจอมือถือของคุณดูสิครับ ว่ามีแค่ใบหน้าของคุณคนเดียวหรือเปล่า หรือมีใครกำลังเกยค้างมองคุณอยู่จากข้างหลังสำหรับคืนนี้ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ